โบมา
โบมา โบมา ICS
โบมา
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 โบมา ICS จ้า
โบมา ICS
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรามา ออกบูธกันนะครับในงาน International Bangkok Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับที่ เมืองทองธานีนะครับอาคาร Challenger นั่นเองนะครับวันนี้ เรานำรถยนต์ BOMA ICS ของเราครับมาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับโดยในงานนี้นะครับทางโรงงานหงลื่อนะครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถยนต์โบมานะครับก็มา ร่วมออกบูธ ในงานนี้แล้วก็เชิญเราในฐานะที่เป็นตัวแทนนำเข้ารถยนต์โบมา นะครับที่จะมาจำหน่ายประเทศไทยได้เอารถของเราเนี่ยมาโชว์ด้วยครับวันนี้ก็ บรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะครับเรามีโอ้โห ผู้ให้ความสนใจนะสมาชิกของเราและลูกค้านะครับ มาจองรถกันในงานนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มัน Amazing มากๆเลยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่างานยังจะมีต่อไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนใครที่ว่างนะครับหรือสนใจนะครับแวะมานะครับชมที่บูธหงลื่อนะครับอยู่ที่ Challenger 1 นั่นเองนะฮะแล้วถ้าใครอยากจะ test drive นะครับรถ BOMA ICS ของเราเนี่ยมันดียังไงนะไป test drive ได้ที่โชว์รูมที่บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ 196 ซอยนนทรี 14 นะครับถนนนนทรีแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับที่นั่นนะครับเรามีรถ test drive ไว้รอนะครับให้ทุกท่านได้มาทดสอบนะครับสมรรถนะกันอย่างเต็มที่เลยก่อนจะตัดสินใจนะครับในการซื้อรถไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
เราได้จองวันนี้เนาะสีเขียวเหนียวซับถูกใจมากๆนะคะเขียว Amazon Green ค่ะ
ทุกคนกันจองรถกันอยู่เลยค่ะตอนนี้เห็นไหมคะเยอะแยะมากมายพี่พึ่งเอาสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่พึ่งนะข้างๆนี้เห็นไหมคะโอ้โหคุณแม่สุก็ซื้อนะคะแต่ละคนนะมาจองรถคุณเห็นไหมคะว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นถ้าคุณยังไม่มาพลาดไปแล้วนะคะ
โบมา ICS ใหญ่มากๆ
โบมา ICS
โบมา ICS
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย
จองแล้วนะคะ
Amazon Green ครับผม